แต่ได้กลับมาคุยกัน
ได้อย่างที่บอกข่าวไปคือได้ทักทายกันนิดหน่อยตอนแรกค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้คุยอะไรกัน
งง
เห็นเหมือนก่อนหน้านี้เขาเฟซบุ๊กอะไรไลน์มาหาใช่ไหม
ใช่ค่ะทักมาตอบสามรอบแล้วค่ะ ก็เหมือนเดิมทุกรอบค่ะค่ะ
ส่วนตัวเรายังเอ่อรู้สึกยังไงอยู่ยังติดค้างยังรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่สนิทใจที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ตอนนี้เหรอคะก็เฉยๆนะคะที่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็ยังเป็นพี่น้องกันได้
แต่ไม่โกรธไม่อะไรเขาแล้วเนาะ
โอ้ยหายโกรธนะโกรธง่ายหายเร็วค่ะ
หลังจากที่ตอบครั้งที่แล้วก็คือไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม
โอกาสคืนดีมีไหมคะกับพี่บอย
โอ้ ตอนนี้อะค่ะ ไม่รู้อะค่ะ พี่คงอีกนานมั้งคะไม่คงยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะ
เขาทักมาบอก
มัน ไม่ค่อยได้เข้า เฟซบุ๊ก ด้วยค่ะพี่ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันทักมาหรือเปล่า
แต่ความรู้สึกเรารู้สึกไหมว่าเขากำลังอยากจะมาง้อขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ที่คุยล่าสุดก็ทักทายกันใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็เหมือนกึ่งๆจะขอโทษละมั้งไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าให้คุยเป็นเพื่อนตอนนี้ยังได้ไหมคะ
ก็คุยได้ค่ะ ก็ไม่ได้ฆ่าใครตายเนาะ
อืมกึ่งกึ่งขอโทษนี่ยังไงคะทำไมถึงกึ่งกึ่งขอโทษ
ค่ะ กึ่งๆขอโทษก็ เขากล้าทักมาเขาคงรู้สึกผิดในระดับหนึ่งมั้งคะ
แล้วเรากล้าตอบเขากลับไหมคะ
ก็กล้าค่ะ พี่มันไม่ได้ อะไรเราไม่ได้ทำอะไรด้วยมั้งเนาะ
คุณแม่ให้คุยไหมเอ่ยคนนั้น
แม่ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วค่ะเรื่องนี้
อือหือเราเองล่ะคะมีหนุ่มคนอื่นมาคุยบ้างหรือยังเอ่ย
ก็ไม่มีค่ะพี่ยังไม่มีใครเข้ามาเลยจริงๆค่ะ มีใครจะเข้ามาไหม
จริงๆมันแสดงว่าตอนนี้เปิดนะ
เป็นเพราะอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ กลัวมั้งคะ
เราแสดงว่าเราค่อนข้างกลัวกับคนเก่าเนาะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงคนอื่นอะกลัวเราหรือเปล่าคะ
คนอื่นกลัวเรา
อืมนะเขากลัว
กลัวกลัวทำไมเขาถึงต้องกลัวเราอะคะเพราะอะไร
ก็กลัวอ่านคลิปมั้งคะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้คืนดีเนาะ
ยังยังไม่ได้คืนดียังไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ถ้าเขาง้อแบบหนักๆเงี้ยนะคะเราโอเคไหมเอ่ยจะตั้งรับยังไงบ้าง
หูยยังไม่รู้อ่ะรอให้ง้อก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาบอกอีกทีนะคะ